สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ขอพระคุณความรักของพระเจ้านั้นอยู่กับพวกเรา และอวยพรพวกเรา นำพวกเรา และช่วยพวกเราทุกคนในการดำเนินชีวิตนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่สิบสาม ด้วยกันนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่ผมตั้งคือชีวิตในแผ่นดินที่พระยาเวห์ประทาน เฉลยธรรมบัญญัติหมายถึงโมเสสนำชนชาติอิสราเอลมาถึงแม่น้ำจอร์แดนทางด้านตะวันออกกำลังจะข้ามแล้วโมเสสก็พูดทบทวนบัญญัติต่างๆ กำชับเขาเตือนสติเขาว่าเขาควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรในแผ่นดินที่พระเจ้าประทานให้กับเขาเมื่อเราอยู่ในแผ่นดินไหนประเทศไหนเราจะต้องดำเนินชีวิตตามกฎหมายที่แผ่นดินนั้นได้ทำไมครับได้บัญญัติไว้ในเช่นเดียวกันถ้าเราเป็นประชากรของพระเจ้าเราต้องเชื่อฟังบัญญัติของพระเจ้าในข้อที่หนึ่งบัดนี้โออิสราเอลจงฟังกฎเกณฑ์และกฎหมายนะครับและให้ท่านทั้งหลายประพฤติตามอันนี้เป็นสิ่งที่โมเสสได้บอกประกาศกำชับมีนะครับข้อคิดผมให้ไว้มีคำสั่งแล้วมีนะครับคำเตือนแล้วก็มีคำถามและสุดท้ายคือมีคำสรุปให้เรามาดูเรื่องอาจจะยาวผมอาจจะข้ามบางตอนไปนะครับไม่สามารถ เอ่อ พูดทุกอย่างทั้งหมดในช่วงเวลาสั้นๆนี้คำสั่งก็คือให้รักษาและทำตามบัญญัตินะครับโดยที่ไม่มีการตัดหรือต่อเติมหรือเพิ่มนะครับจุดประสงค์เพื่อเราจะได้มีชีวิตแล้วสิ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คือไม่ลืมเหตุการณ์เรื่องบาอัลเปโอเราจำได้ไหมครับที่เขาบาลากจ้างบาลาอัมมาสาปแช่งอิสราเอลแต่พระเจ้าเปลี่ยนคำสาปเป็นคำพรบาลาอัมจึงทำไมครับให้ทำลายให้วางแผนการชั่วนะครับโดยให้อิสราเอลล่วงประเวณีนะกับชนชาติเพื่อให้พระเจ้าลงโทษเขาแล้วคนที่ติดตามพระบาอัลนั่นเองก็ถูกทำลายในครั้งนั้นนั่นเป็นบทเรียนที่พวกเขาไม่ควรที่จะลืมแต่นะครับสำหรับคนที่ยึดพระยาเวห์ไม่ใช่ทุกคนที่ติดตามพระเวห์ก็มั่นคงและมีชีวิตอยู่ได้นั้นเป็นสิ่งที่โมเสสกำลังยกขึ้นมาบอกให้เห็นภาพเปรียบเทียบระหว่างคนที่ติดตามพระเจ้าเชื่อฟังบัญญัติของพระเจ้ากับคนที่ติดตามทำไมครับพระอื่นคือไม่เชื่อฟังเขาจะได้รับผลอย่างไรเพื่ออิสราเอลจะได้ตระหนัก ข้อขอไข่เพื่อสำแดงชีวิตให้กับชนชาติอื่นๆได้เห็น ว่าชนชาติอิสราเอลเนี่ยเป็นชนชาติที่มีปัญญาความเข้าใจ นะครับเป็นชนชาติที่พระเจ้าอยู่ด้วยเป็นชนชาติที่มีกฎเกณฑ์และกฎหมายอันชอบธรรมถ้าเรายอมเราเปรียบเทียบ กฎบัญญัติคำสอน นะครับต่างๆที่พระเจ้าให้กับอิสราเอลถ้าเปรียบเทียบกับบัญญัติต่างๆทางศีลธรรม คำสอนของคนชนชาติที่อยู่ ในคานาอันแล้วอิสราเอลสูงกว่ามาตรฐานดีกว่าชอบธรรมกว่ายุติธรรมกว่านะเหนือกว่า นั่นเป็นภาพที่บอกให้เราว่าพวกเราที่เป็นคริสเตียนชีวิตของเราต้องสำแดงชีวิตให้กับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าได้เห็น นะ โอเคเราจะ ข้ามไปใน หนึ่งจุดสอง นะครับจงระวังรักษาจิตวิญญาณนี่เป็นคำเตือนไอ้นี่เป็นคำสั่ง รักษาใจของเราวิญญาณจิตของเราเพื่อเราจะได้ไม่ลืม เพราะว่าหลายครั้งเราลืม ลืมอะไรครับ ลืมนะบัญญัติของพระเจ้า นะแต่ขอบคุณพระเจ้าในยุคพระคุณ เราพระเจ้าไม่ได้บันทึกจารึกบัญญัติไว้ในกระดาษหรือในศิลาแต่บันทึกคำสอนบัญญัติของพระเจ้าไว้ในในใจของเรา ซึ่งเราจะไม่มีวันที่จะลืม แล้วถ้าเราลืมเราก็จะ สร้างรูปเคารพ นะครับขึ้นมาหรือติดตามพระอื่นแทนเรามาดูคำเตือนดีกว่าน่าสนใจมีคำเตือนว่าจงระวัง คำพูดนี้พูดบ่อย หลายครั้งด้วยกันว่าจงระวังจงระวัง แล้วระวังอะไรครับ ก็คือระวัง สองเรื่องด้วยกันคือหนึ่งระวัง การนมัสการพระอื่น ดูเหมือนพระเจ้านี้ concern เป็นห่วงคนชาติของพระองค์ที่จะไปติดตามพระอื่นมากทีเดียว นะครับ แต่ว่าให้เราข้อคิดให้มาดูในข้อที่สิบห้านะครับผมจะใช้เวลาอันนี้คือฉะนั้นท่านทั้งหลายจงระวังให้ดีเพราะในวันนั้นท่านไม่เห็นสันฐานใดๆเมื่อพระยาเวห์ตรัสกับท่านที่โฮเร็บ ท่ามกลางเพลิงกลางไฟ จงระวังเถอะเพราะเกรงว่าท่านทั้งหลายจะหลงทำรูปเคารพแกะสลักสำหรับตัวเป็นรูปสันฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใด อันนี้โมเสสเตือนเขาให้ระวังว่าวันนั้นที่เขาเองอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าที่ภูเขา ซีนาย นะ พระเจ้าสำแดงให้กับเขาแต่ว่าพระองค์ไม่ได้ปรากฏเป็นรูปเป็นร่าง ที่เป็น ให้กับพวกเขาได้เห็น ซึ่งจะเป็นเหตุที่ทำให้ เป็นเหตุผลที่ทำไมที่เขาเองไม่ควรที่จะสร้างรูป ปั้น รูปเคารพ สันฐาน ที่มาเป็นตัวแทนของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าไม่ เป็นพระวิญญาณ แต่วันที่โป้งปรากฏแก่พวกเขา พวกเขาก็ไม่ได้เห็นรูปร่าง นะสันฐานของพระองค์นะครับ อันนั้นเป็นคำเตือนนี้ก่อน คำเตือนในข้อที่สิบเก้าที่น่าสนใจนะครับ ในข้อสิบเก้าจงระวังให้ดี นะระวังอีกครั้งหนึ่งแล้ว เกรงว่าท่านจะเงยหน้าขึ้นดูท้องฟ้าและเห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ดวงดาวและบริวารท้องฟ้าสวรรค์แล้ว ท่านถูกชักให้นำไปนมัสการปฏิบัติเหล่านั้น เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ ระวังที่สองนั้นก็คือระวัง นะครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับการที่เขาเองจะมอง ดูขึ้นไปเห็นดวงดาวต่างๆ แล้วก็จะกราบไหว้ กับเป็นพระเจ้าแทน เราสังเกตใน เกี่ยวข้องกับการมอง อันแรกระวังบอกว่า เขาไม่ได้มองเห็นสันฐานของพระเจ้า นะครับ รูปทรงของพระเจ้าที่ภูเขาซีนาย เช่นเดียวกัน ในข้อที่สิบเก้านี้ นะครับ พวกเขาเองก็มองเหมือนกัน สิ่งที่จะทำให้มนุษย์หลงทำผิด นั่นก็คือมาจากตา ที่เรามอง ปัจจุบันนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้มองที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวบนท้องฟ้า และกราบนมัสการ ถือว่าเป็นพระนะครับ แต่ว่าเรามองสิ่งของ ของโลกที่หยิบยื่นให้กับพวกเรา แล้วเราก็ยกย่อง มันเสมือนพระเจ้า และ กราบไหว้ ปฏิบัติมัน ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนะครับ โลกเนี่ย มีสิ่งล่อลวงยั่วยวน สิ่งของต่างๆในโลก ที่จะทำให้พวกเราคริสเตียนที่จะมอง แล้ว เราก็จะ ยกย่องมัน เป็นเหมือนพระ ที่เราจะทำทุกอย่าง นะเพื่อที่จะได้มันมา อันนั้นก็คือเป็น พระเจ้าทางใจ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ พระยาเวห์เตือนเรา ตานั้นสำคัญ ถึงขนาดพระเยซูพูดว่าเป็นประทีปของร่างกาย ถ้าตาของเรามอง นะ ปกติ นะทำให้ร่างกายเราปกติทั้งหมด แต่ถ้าเราตาเราผิดปกติมอง ก็จะมีผลต่อ นะครับ ชีวิตของเรา คำถามนะครับ ในข้อสาม มีพระเจ้าองค์ใดเหมือนพระยาเวห์ โมเสสกำลังจะ อธิบายชี้แจงให้กับชนชาติของพระองค์ทราบว่าพระเจ้าของ เอ่อพระยาเวห์นั้นดีต่อเขาอย่างไร นะ พระยาเวห์ทรงสำแดง ให้กับเขาไม่มีพระอื่นทำ พระยาเวห์ทรงรักเขาไม่มีพระอื่นที่รักเขาพระยาเวห์ทรงเลือกเขาพระยาเวห์ทรงไล่ศัตรู และพระยาเวห์ทรงประทานแผ่นดินให้กับเขาดีขนาดไหนที่พระเจ้า นะครับ มีต่อชนชาติของพระองค์นะ แล้วสุดท้ายอยู่ในข้อที่สามสิบเก้ากับข้อที่สามสิบเป็นคำสรุป ซึ่ง พระยาเวห์เป็นพระเจ้าในฟ้าสวรรค์เบื้องบน และแผ่นดินเบื้องล่างไม่มีพระอื่นใด อีกเลยเหตุฉะนั้นท่านจงรักษากฎเกณฑ์และพระบัญญัติของพระองค์นี่เป็นการสรุปที่เป็นเหตุผล ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าผู้สร้างฟ้าและแผ่นดินคือพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แล้วไม่มีพระอื่นคือพระเจ้าเพียงองค์เดียว นี่เป็นเหตุผลที่อิสราเอลควรจะนับถือ กราบนมัสการ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสอน ของพระเจ้าองค์นี้ ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพร เราทุกคน และพระวจนะของพระองค์ที่เราอ่านในวันนี้